อ่าโอเคค่ะ ก็ค่ะก็ในส่วนของโรคเบาหวานเองนะคะ วันนี้ที่พูดถึงนะคะ คือวันนี้โรคอ้วนมาเกี่ยวข้องกับการที่จะทำให้เกิดเป็นเบาหวานและทำให้เบาหวานดียิ่งขึ้น แต่ข่าวดีคือวันนี้ค่ะ consensus ที่ออกมานะคะ อันนี้เป็นระดับโลกนะคะ เป็น ADA นะคะ American Diabetes Association ประกาศออกมาเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานนะ ก็ New Consensus ที่พูดถึงในวันที่ 30 เดือนสิงหาคมปี 2021 บอกว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นเบาหวานนะคะ แล้วก็มีระดับน้ำตาลสะสมตรวจไปแล้วน้อยกว่า 6.5%โดยที่ติดต่อกัน 3 เดือนนะคะ at least คือ 3 เดือนอย่างน้อยนะ โดยที่การที่ตรวจครั้งนี้ต้องผ่านการหยุดยาเบาหวานมาทั้งหมดแล้วอะแล้วน้ำตาลสะสมคุณอยู่ที่เท่านี้อะข่าวดีคือคุณจะเกิดภาวะ DM remission ค่ะ DM remission ไม่ได้แปลว่าหายนะ แต่ว่าแปลว่าเบาหวานสงบลงได้ค่ะ ในที่นี้คือสงบโดยที่ไม่ต้องกินยานะ ถามว่าเราจะไม่ใช้คำว่าหาย เนื่องจากว่าวันนี้ก็จะมีโอกาสที่ relapse หรือว่า turn กลับมาเป็นได้อีก ถ้าเราไม่ดูแลและควบคุมมัน แต่ก็คือสมัยก่อนเราจะไม่เคยได้ยินคำว่า เฮ้ยเบาหวานมันหยุดกินยาได้อะถูกไหมคะ แต่วันนี้หลาย ๆ ที่ค่ะ เริ่มแบบประกาศเลยนะว่าแบบมันมีเรื่องนี้จริง ๆ นะ คือ DM remission แม้แต่ UK ค่ะ คืออังกฤษนะคะ เขาเองอ่ะก็ยังแบบประกาศนะคะว่าแบบ Diabetes UK นะคะ ก็บอกว่าเนี่ยถ้า A1C ค่ะ ต่ำกว่า 48 มิลลิโมล ซึ่งต่างประเทศเขาจะใช้หน่วยเป็นมิลลิโมลเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยก็จะใช้เป็น 6.5%นะคะ ก็คือใช้เป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์โดยที่ก็ 3 เดือนเหมือนกันค่ะ without diabetes medication นะคะ คือโดยปราศจากยา อันเนี้ยก็คือประกาศตอนวันที่เดือนสิงหาคมปี 2021 เหมือนกัน ประเทศไทยเราก็ประกาศค่ะ เราประกาศเหมือนกันว่ามี DM remission แล้วนะ คือแบบให้คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยได้ตื่นเต้นว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณดูแลสุขภาพตัวเองดี คุณสามารถเกิดภาวะเบาหวานสงบได้ซึ่งก็ใช้เกณฑ์เดียวกันทั่วโลกเลยค่ะ ก็คือระดับน้ำตาลสะสมน้อยกว่า 6.5 ติดต่อกัน 3 เดือน โดยที่จะต้องหยุดยามาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไหนที่เป็นเบาหวาน วันนี้ไม่ได้ฟังปุ๊บค่ะ ทุกคนไปหักดิบโดยการไม่กินยาเองเลยนะคะ ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าใครจะทำนะคะ แนะนำให้แจ้งคุณหมอนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดคนไข้เบาหวานชนิดที่ 1 ที่จะต้องพึ่งอินซูลินตลอดชีวิต ชนิดที่ 1ทำไม่ได้ยังทำไม่ได้นะคะ ชนิดที่ 2ต้องเป็นไม่เกิน 5-6 ปีค่ะ ก็คือผลจะ success rate ได้สูงกว่าอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งใครเพิ่งได้รับการวินิจฉัยว่ากำลังจะเป็นว่าที่เบาหวาน คุณก็จะโชคดีที่คุณจะได้ไม่ต้องเป็นเบาหวานอีกแล้ว แล้วจะต้องทำยังไงต่อไปเนอะวันนี้ก็เลยมาขยายคำนิยามว่า DM remission ที่ประเทศไทยเนี่ย เราเองเนี่ยให้ meaning กับมันยังไงบ้างนะคะคำว่าเบาหวานระยะสงบก็คืออันที่หนึ่งค่ะก็คือจะต้องมีระดับน้ำตาลสะสมเราจะดูน้ำตาลสะสมเป็นหลักนะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยอาจจะแบบดูได้ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่น้ำตาลสะสมต้องน้อยกว่า 6.5 โดยไม่ต้องใช้ยาอย่างน้อย 3 เดือนหลังจากหยุดยาบางเคสค่ะก็มีการผ่าตัดกระเพาะนะแต่ว่าหลังจากผ่าตัดกระเพาะแล้วไม่ได้ใช้ยาเบาหวานเลยเนี่ยแล้วมาตรวจแล้วน้ำตาลสะสมน้อยกว่า 6.5 คุณจะได้รับการแสดงความยินดีจากคุณหมอว่าคุณเป็น DM remission แล้วนะก็คือเกิดภาวะเบาหวานสงบอ่ะหรือในกรณีที่เป็นคนไข้ที่เป็นเบาหวานแล้วก็ มีการตรวจระดับน้ำตาลสะสมนะคะหลังจากที่เขาเองอ่ะตัดสินใจว่าอยากที่จะเป็นหนึ่งในคนที่เกิดภาวะเบาหวานสงบเขาก็เลยเข้าร่วมกันโครงการในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะบางคนอาจจะยังไม่ได้เริ่มใช้ยาแต่มีน้ำตาลที่สูงมากๆเลยแล้วเขาเองค่ะก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจนกระทั่งน้ำตาลสะสมลดลงได้เหลือน้อยกว่า 6.5 นะคะอย่างน้อย 6 เดือนอันนี้คือในกรณีที่เป็นเคสจริงๆเลยนะก็คือก็ตัดสินใจว่าคุณหมอก็จะให้แบบให้วินิจฉัยว่าเขาเองอ่ะจะมีเกิดภาวะเบาหวานสงบเกิดขึ้นวันนี้ค่ะงานวิจัยหลายๆที่อะค่ะก็คือหลายๆที่ก็จะเริ่มหันมาสนใจเรื่องนี้มากๆเลยเพราะว่าจริงๆแล้วการทานยาไประยะยาวก็จะมีผลต่อตับต่อไตถูกไหมคะแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนไข้ก็จะแย่ลงแต่ถ้าวันนี้เราเองค่ะสามารถที่จะช่วยให้คนไข้เองสามารถฟื้นตัวเองกลับขึ้นมาได้นะสิ่งสำคัญที่สุดค่ะทำยังไงงานวิจัยออกมาแล้วค่ะว่า reduction in weight นี่การลดน้ำหนักค่ะมีผลมากๆเลยที่จะช่วยในการลดการเกิดเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ likely future reduction in participant type 2 diabetes incident ลดอุบัติการณ์การเกิดเบาหวานชนิดที่2อย่างที่ย้ำไปนะคะว่าชนิดที่1ทำไม่ได้เนื่องจากว่าต้องพึ่งอินซูลินไปก่อนนะคะก็ในณตอนนี้นะแต่ว่าในอนาคตไม่แน่ว่าจะมีการพัฒนาอะไรที่เข้ามาช่วยคนไข้ไทวันหรือเปล่านะคะและสิ่งสำคัญค่ะวันนี้ เราเองค่ะก็มีอันนี้คือคุณหมอคือจริงๆเราต้องขออนุญาตคุณหมอนะคือ reference สไลด์ทั้งหมดเนี่ยมาจากในสมาคมโรคเบาหวานเลยค่ะก็อันนี้ก็เป็นอันนึงที่คุณหมอสรุปออกมาให้ดูเลยว่าแล้ววันนี้รู้ไหมว่าการที่ลดน้ำหนักลงไปได้เนี่ยแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีผลดีกับอะไรบ้างลดไปได้ 3-10% ช่วยป้องกันการเกิดเบาหวานได้ค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็คุณหมอก็วงไว้เลยนะแต่ถ้าคุณสามารถลดได้ 10-15% เกิดภาวะ DM remission ก็คือเบาหวานสงบได้ทุกๆการลดน้ำหนักลงค่ะลดการเกิดโรคต่างๆเหล่านี้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไขมันในเลือดสูงความดันเกิดนะคะหรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับ รังไข่นะหรือแม้แต่เรื่องเกี่ยวกับการที่แบบ หยุดหายใจขณะหลับนี่ก็คือผลดีจากการที่ลดน้ำหนักทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้ก็แบ่งออกมาให้เห็นชัดเจนว่าถ้าเราลดแค่ 0-5% ค่ะจะมีความดีความชอบต่อโรคความดันค่ะแล้วก็พวกเกี่ยวกับระดับน้ำตาลในเลือดสูงก็จะลดลงลดแบบภาวะ hyperglycemia คือภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ก็จะมี ลดความเสี่ยงเหล่านี้ลง hypertension คือความดันนะคะความดันโลหิตสูงและถ้าเราสามารถลดได้ 5-10% นะคะก็สามารถป้องกันการเกิดเบาหวานชนิดที่2ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะป้องกันเรื่องไขมันเรื่องอะไรต่างๆนะแต่สิ่งที่สำคัญวันนี้คุณหมอมาโฟกัสว่า มากกว่า 15% ค่ะคนไข้ที่เป็นเบาหวานแล้วสามารถเกิดภาวะเบาหวานสงบได้วันนี้จะได้ยินคำว่า remission เนี่ยค่อนข้างบ่อยนะคะก็คือ ภาวะที่เรียกว่าเบาหวานสงบ แล้วก็วันนี้ค่ะจากการศึกษานะคะจะพบว่า 11-60% ของคนที่เข้าโปรแกรมก็คือการที่เข้าโปรแกรมเนี่ยคือเขาก็จะมีการ control เหมือนกับลูกค้าของเราที่อยู่ใน TRMe เลยแต่ว่าข้อดีคือวันนี้ TRMe อ่ะง่ายกว่าเยอะแต่คนไข้ที่เข้าโปรแกรม control นะคือแบบเห็นแล้วแบบสงสารมากยากสุดๆนะคือต้องแบบกินแบบสุดๆอ่ะแล้วก็ต้องเจาะเลือดเป็นประจำนะคือต้องเจาะมอนิเตอร์ค่าเลือดค่ะถึงจะแบบดูว่าเขาอ่ะค่อยๆลดยาลงค่อยๆลดทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนกระทั่งหยุดยาโดยที่ไม่ใช่เอาแบบว่าวันนี้ฟังจบแล้วไปเทยาเบาหวานที่บ้านทิ้งนะคะแล้วก็แบบหยุดการกินยาไม่ใช่นะคะวันนี้ต้องทำร่วมกันนะคะ ซึ่งมีการศึกษานะคะพบว่าน้ำหนักตัวที่ลดลง15กิโลตั้งจากตั้งต้นนะจะเป็นระดับน้ำตาลที่เหมาะสมที่จะทำให้เบาหวานเข้าสู่ภาวะสงบได้นะคะแล้วก็การที่ติดตามระยะยาวค่ะประมาณ5ปีนะก็ยังสามารถที่จะคงความเป็น DM remission คือยังทำให้เบาหวานยังสามารถสงบได้แต่มีอยู่ที่ประมาณเศษ1/4ก็แปลว่าไม่ได้ 100% ดังนั้นเราเลยไม่ได้ใช้คำว่าหายค่ะเพราะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถที่จะคงสภาพ maintenance ยาวๆได้นะคะก็มีโอกาสต้องกลับมาเป็นเบาหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ข้อสำคัญค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้าสู่ภาวะเบาหวานที่สงบลงไปได้แล้วเนี่ย มันสำคัญกับการลดการเกิด CKD ค่ะก็คือโรคไตนะคะโดยที่แบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถเข้าสู่ระยะสงบได้นานคือหลายๆคนเนี่ยไม่รู้เลยนะคะว่าคนที่เป็นเบาหวานมานานมากๆแล้วเนี่ยจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตแล้วก็โรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ CVD จะเป็นพวกเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ เรื่องเกี่ยวกับพวก stroke หรือว่าหัวใจมีปัญหาต่างๆเนอะอันเนี้ยลดการเกิดได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหลายๆคนมีคุณพ่อคุณแม่มีญาติพี่น้องที่เป็นเบาหวาน ตอนนี้นะคะ ก็ ลองใช้วิธีการหรือความรู้ที่วันนี้เราเรียนไปนะ แล้วก็ค่อยไปปรับใช้นะคะ สิ่งที่สำคัญ key success เลยก็คือการลดน้ำหนักลงนะคะ แล้วก็หลักการนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาบอกให้กลัวอย่างเดียวนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกว่าแล้ววิธีการค่ะที่จะทำให้เกิดภาวะเบาหวานสงบได้นะคะทำยังไงนะคะ สิ่งแรกก็คือต้องรักษาภาวะดื้อต่ออินซูลินให้ดีขึ้นนะคะ แล้วน้ำตาลจะดีขึ้น และแต่สิ่งที่เป็นการเน้นก็คือ ในกรณีเนี้ย เราจะต้องไม่ใช้ยา แล้วก็อันที่จะต้องแบบเน้นมากๆเลยก็คือห้ามปรับเองอ่ะห้ามปรับเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการที่จะใครที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเครื่องเจาะน้ำตาล เพื่อจะได้มอนิเตอร์ค่าน้ำตาลนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะสาเหตุเลยนะ สาเหตุหลักๆเลยอ่ะของคนที่จะเป็นเบาหวานค่ะว่าวันนี้คนที่เป็นเบาหวานหรือว่าเป็นเบาหวานอยู่แล้วแล้ว control ไม่ได้น้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงตลอดเลยอ่ะเกิดจากอะไร อันนี้คุณหมอสรุปมาให้เลยค่ะ 5 ข้อ ข้อที่1นะคะก็คือแบบทานพวกคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคาร์โบไฮเดรตแปรรูป ข้อที่2ค่ะกินบ่อยมากเลยหิวตลอดเวลากลางคืนก็ยังกินอยู่อะไรอย่างนี้นะข้อที่3นะคะก็คือขาดกิจกรรมทางกายค่ะ ก็คือบางคนก็จะแบบทั้งวันเลยนะ ยืนเดินก้าวนั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบหลักร้อยหลักพันอย่างเงี้ยข้อที่4คือความเครียดค่ะ ข้อที่5คือนอนไม่พอ5ปัจจัยเนี้ยเป็น5ปัจจัยที่มีผลกับเรื่องเบาหวานอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าแบบทำให้เบาหวานเองเนี่ย ในกรณีที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว ก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้ำตาลเดือนนี้น้ำตาลไม่ดีเลย ลองหันกลับมาดูว่าเราอะ5ข้อเนี้ยเรามีอะไรบ้าง บางคนที่เคยเจอเคสนะคะ เป็นผู้บริหาร ก็จะมีภาวะเครียดเยอะ นอนก็ดึกซึ่งเขาก็บอกกินอาหารก็คุมนะ แล้วก็กินตามเวลาเป๊ะเลยแต่ว่าทั้งวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ลุกเลยนะคะ คือนั่งประชุมทั้งวัน แล้วก็อาหารการกินก็จะกินแบบอาหารฟาสต์ฟู้ดนะ แต่เขาก็บอกเขาเลือกแบบอาหารฟาสต์ฟู้ดแบบดีนะ คือแบบไขมันก็ไขมันดี แต่ทำไมน้ำตาลก็ยังขึ้นอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นปัจจัยร่วมกัน ดังนั้นวันนี้5ข้อนี้จะเป็น5ข้อที่เราสามารถเอาไปตอบเพื่อนๆเราได้นะคะ หรือว่าคนที่เรารู้จักแล้วเขาเป็นเบาหวานแล้วยังคุมไม่ได้ทีเนี้ยวันนี้ how to ค่ะ ว่าจะทำยังไงให้เกิดภาวะ DM remission นะคะ หรือภาวะเบาหวานสงบ ข้อที่1ค่ะ ก็คือเรื่องอาหาร อาหารเป็นปัจจัยหลักเห็นไหมคะว่าในโปรแกรมของเราเราเน้นเรื่องอาหาร 60% เลยเนาะ ซึ่งก็ตรงตามนี้ค่ะ ก็คือวันนี้เราแนะนำให้ low carb Low carb นะคะ แล้วก็ moderate protein ซึ่งในคนที่เป็นเบาหวานเราก็จะคุณหมอแนะนำว่า 1 ถึง 1.3 กรัม per กิโล per day แล้วก็ให้เลือก healthy fat นะคะ แล้วก็พยายามเลี่ยงผักประเภทแป้งอ่ะผักประเภทแป้งอย่างเช่นเผือกมันมันแก้วพวกเนี้ยเป็นกลุ่มผักเหมือนกันค่ะ แต่เป็นประเภทแป้งข้าวโพดเป็นผักประเภทแป้งหรือมะละกอเป็นผักประเภทแป้งอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเป็น vegetable หมดเลยนะ แต่ว่าต้องเลือกค่ะว่าหลีกเลี่ยงพวกผักประเภทแป้งนะคะอ่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญอ่ะ แล้วก็เห็นไหมคะเขาก็ทำแบบเราเลย ก็คือส่งอาหารการกินเข้ามาให้ดูนะคะ ว่าแบบนี่แหละก็แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทำ self monitoring blood glucose ด้วยก็คือมอนิเตอร์ค่าระดับน้ำตาลนะด้วยตัวเองก็คือ self นะคะ แล้วก็แบบอันนี้ก็มีการส่งอาหารเข้ามา ก็จะคุ้นๆใช่ไหมคะว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในโปรแกรม TRMe เราก็ทำแบบนี้เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เป็นสิ่งที่ทำถูกต้องถูกทิศถูกทางแล้วนะ แล้วก็ข้อที่2ค่ะคือความถี่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าข้อ2คือกินจุกจิกกินทั้งวันกินไม่เลือกกินตลอดเวลา ซึ่งอันนี้แหละจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินแต่ถ้าวันนี้เราอยากที่จะลด ความดื้อต่ออินซูลินค่ะ เราก็ต้องลดความถี่ ดังนั้นลดความถี่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการทำ IF แล้วก็อันนี้คือ recommend ว่า IF ที่ดีก็คืออยู่ที่ 16/8 บางอันเนี่ยจะโหดร้ายกับคนไข้มากเกินไป ก็จะไม่แนะนำบางคนก็จะทำให้ถึงภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเกิดขึ้นได้นะคะ บางคนกินแค่วันละมื้ออ่ะซึ่งอันนี้ค่ะเป็นอันนึงนะที่ยืนยันว่าเราทำมาถูกทิศถูกทางกันหมดเลย ในโปรแกรมที่เราก็สอนให้คนไข้หรือให้เคสของเราเนอะให้ต้องทำ IF ร่วมด้วย เพราะว่าการทำ IF มันจะช่วย decrease insulin level ค่ะ คือลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน แล้วมันก็ลดต่างๆ เหล่านี้ด้วยมี benefit ที่ดีต่อร่างกายถึงหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็ลด stress ลดการเกิดภาวะ inflammation นะคะ คือการอักเสบนะคะ ตอนนี้เฮียบุ้งกำลังขีดหน้าจออุ้งอยู่เฮียบุ้งอย่าขีด <laughs> โอเค อาจจะไม่ทันเห็นนะคะ โอเค ก็อันนี้นะคะ ถัดไปนะคะก็คือวิธีการอันที่3ที่จะทำให้เกิด how to ใน DM remission ที่ร่วมกันนะคะ นั่นก็คือออกกำลังกายค่ะ คือวันนี้หลายๆ คนอาจจะแบบ โอ้ฉันขี้เกียจออกกำลังกายเลย ฉันไม่ชอบวิธีที่ง่ายที่สุดนับก้าวค่ะ เดินนะคะ 5,000 ถึง 19,000 นะคะ อันนี้จะเป็นทำให้เราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี physical activity ที่ค่อนข้างดี แต่ถ้าบางคน <coughs> นะ จำเป็นอย่างยิ่งที่แบบเดินไม่ถึงอ่ะ เดินไม่ถึง ก็มีคุณหมอเองท่านหนึ่งจากโรงพยาบาลจุฬาเป็นอาจารย์ระดับอาจารย์บิ๊กมากเลยนะคะอาจารย์หมอแบบด้านหัวใจค่ะคุณหมอบอกวันนี้ถ้าเราอยากจะเดินให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีและลดการเกิดโรคต่างๆเดินน้อยก็ได้นะแต่ว่าต้องเดินยังไงรู้ไหมคะเดินแค่60ถึง109ก็ได้ในบางคนที่แบบผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้นะแต่สิ่งที่สำคัญให้เดินขึ้นบันไดค่ะนับก้าวการเดินขึ้นไม่ได้นับก้าวการลงนะคะเพราะเดินขึ้นมันจะเกิด resistance นะคะคือเกิดการแบบเหมือนแรงต้านเกิดขึ้นแค่วันละ60ถึง109นะและเดินช้าๆอย่าเดินเร็วนะคือบางคนต้องถึงขั้นแบบโหนแบบราวบันไดคุณหมอบอกเป็นสิ่งที่ดีคือดีมากๆเลยคือแบบไม่ได้เดินเร็วแล้วได้ผลดีนะเดินช้าๆงานวิจัยออกมาเลยค่ะว่าแบบช่วยลดการเกิดโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวใจหลอดเลือดสโตรกรวมถึงลดเรื่องเบาหวานได้ด้วยอันนั้นคือในกรณีที่อยากเดินให้แบบมีประสิทธิภาพนะคะคือ60ถึง109แต่เดินขึ้นบันไดดังนั้นวันนี้หลายๆคนอาจจะแบบอยากได้เร็วๆก็คือก็ทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันก็ดีค่ะแล้วก็ resistance หรือ weight training 2วันต่อสัปดาห์นะคะ high intensity interval exercise ก็คือการออกกำลังกายแบบฮิตเนอะหลายๆคนตอนนี้ก็มีการทำออกกำลังกายแบบฮิตกันหลายคนเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะแนะนำว่าควรทำ 3-5 วันต่ออาทิตย์ทำครั้งหนึ่งประมาณ 30-60 นาทีนะคะซึ่งอันนี้จะช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินแล้วก็ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยใช้น้ำตาลได้ดีรวมถึงจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น <coughs> อันที่สี่นะคะใกล้จบแล้ว อันที่สี่นะคะอารมณ์ความเครียดค่ะอันนี้ก็มีความมีเป็นตัวหนึ่งนะที่จะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลค่อนข้างแกว่งดังนั้นวิธีการที่จะลดการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลหรืออีพิเนฟรินนะคะก็คือการที่ลด sympathetic tone ค่ะช่วยลดการดื้อต่ออินซูลินโดยการทำยังไงก็คือการนั่งสมาธิฝึกกำหนดลมหายใจนะคะวันก่อนก็ได้เห็นพี่ลี่เนาะเห็นโพสต์ว่าแบบนั่งสมาธิอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะก็ช่วยกำหนดลมหายใจแล้วก็ฝึกสติทำให้เราคิดบวกค่ะแล้วก็สามารถแก้ไขที่สาเหตุได้คือทำให้เรามีสติทุกขณะจิตนะคะสิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย <coughs> อันที่ห้านะคะก็คือการพักผ่อนนอนหลับค่ะ วันนี้ การนอนหลับที่ดีค่ะก็คือนอนหลับให้พอประมาณ8ชั่วโมงนะคะแล้วก็เวลาที่ก่อนจะนอนค่ะพยายาม ปิดไฟ ลดการใช้แสงสีฟ้าก่อนนอนอย่างเช่นโทรศัพท์ทีวีหรือรวมถึงจอมือถือแล้วก็ รีแลกซ์ก่อนเข้านอนเช่นการนั่งสมาธิการสวดมนต์การอ่านหนังสือนะคะแล้วก็จัดการกับความเครียดโดยการกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะจะทำให้เราอยู่กับตัวเองเพิ่มขึ้นและทำให้เรามีสติมากขึ้นออกกำลังกายก็จะช่วยทำให้เราแบบร่างกายได้แบบเฟรชนะคะก็จะเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นที่เราว่างสักกี่นาทีเดินขึ้นบันไดอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายได้นะคะ ถ้าตื่นกลางดึกบ่อยๆมาปัสสาวะเนี่ยให้เลี่ยงการดื่มน้ำก่อนนอน คือบางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบโอ้เข้าห้องน้ำบ่อยจังเลย ถ้าไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ ก็คือแนะนำว่าลองหยุดการกินน้ำแบบตอนก่อนจะนอนเยอะๆอะค่ะ ก็คือจิบๆเอา แต่ถ้าเป็นเบาหวานแล้วปัสสาวะบ่อยกลางคืนแปลว่าน้ำตาลในเลือดคุณกำลังสูงแล้วนะ ต้องไปลองเจาะน้ำตาลในเลือดดูนะคะ ว่าน้ำตาลในเลือดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ โอเค ขออภัยตะกี้ไม่ได้อ่านแชทเลย <laughs> Type 1 type 2ต่างกันยังไงเผื่อคนยังไม่รู้ อ๋อ โอเคค่ะคำถามจากพี่เล็กนะคะ type 1 type 2นะคะ type 1คือเป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ยอินซูลินไม่สามารถที่จะทำงานได้แทบจะเรียกว่า 100% ดังนั้นวันนี้ type 1เนี่ยจะเจอน้อยมากค่ะ ก็ทั่วโลกอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 5% แล้วก็คนไข้ type 1เนี่ยเจอโดยส่วนใหญ่จะเจอในคนอายุน้อยๆ แล้วก็ผอมมาก ก็คือขาดอินซูลินเลยจำเป็นต้องฉีดอินซูลินไปแทบจะตลอดชีวิตเลยนะคะ ส่วน type 2เนี่ยก็คือ type 2เป็นเบาหวานที่เจอในคนส่วนใหญ่ทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก ซึ่ง type 2ค่ะก็คือโดยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆ ตอนนี้เจอในเด็กอ้วนด้วยนะ แล้วก็คือเอาง่ายๆ คือสรีระจะต่างกับ type 1ก็คือ type 2ส่วนใหญ่จะเจอโดยแบบอ้วนค่ะ แล้วก็มีกรรมพันธุ์คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวาน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นไม่มีญาติพี่น้องคนไหนเป็นค่ะ แต่ว่า พฤติกรรมการบริโภคค่ะ กินอาหารฟาสต์ฟู้ดชอบอาหารแบบ คือกินแต่แป้งแป้งเยอะแป้งแป้งมันๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะ DM type 2ค่ะ หรือว่าภาวะน้ำตาภาวะเป็นเบาหวานค่ะ แล้วก็พี่องค์บอกนั่งสมาธิครั้งละ5นาทีเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันก่อนนอนหรือเย็นก็ได้ได้ประสิทธิภาพมากค่ะ ขอบคุณนะคะอ๋อค่ะเฮียบงไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอเค ได้ค่ะ ก็ นี่ค่ะ ก็คือเป็นทั้งหมดนะคะ ที่เมื่อคืนนี้พยายามรวบรวมนะ ว่าแบบให้ได้ประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนมากที่สุด และอันนี้ก็เป็นข้อสรุป อันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมคะ จะเห็นว่าสไลด์จริงๆแคปของคุณหมอมาเลยนะ แต่ว่าไปนั่งอ่านแล้วก็อันไหนที่แบบเกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็เอามา mix and match นะคะ ให้ทุกคนได้ประโยชน์นะคะ สรุปค่ะ ข้อดีของการที่ถ้าหลายๆคนจะทำให้ตัวเองหรือว่าทำให้คนที่เรารักเกิดภาวะเบาหวานสงบประโยชน์ก็คือจะสามารถที่จะ ลดการเกิดภาวะแทรกซ้อนลงได้ 40% ลดการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ซึ่งมีการติดตามมาภายใน 12 ปี แล้วนี่1ใน3ลดการเกิดภาวะไตวายเรื้อรังนะคะ ลดการใช้ยา ลดการกินยา แล้วก็ลดการฉีดยานะคะ แล้วก็ประโยชน์ต่อครอบครัวนะคะ ก็คือเป็นตัวอย่างที่มีสุขเป็นตัวอย่างของคนที่มีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบเหมือนกับเป็นตัวอย่างของคนในครอบครัวแล้วก็ชุมชนนะคะ แล้วก็ประโยชน์ต่อการดูแล หลักการรักษาเนอะก็จะลดการที่จะใช้ทรัพยากรบุคคลในการดูแลสุขภาพและภาวะแทรกซ้อนได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก่อนจบวันนี้องค์ก็จะมาให้เลขเด็ดค่ะ เลขเด็ดวันนี้ใกล้จะกลางเดือนแล้วนะคะอันนี้เอาไปซื้อไม่ได้หรือว่าจะซื้อได้ก็ได้ไม่รู้ แต่เลขเด็ดที่อยากให้ทุกคนจำให้แม่นๆนะคะเป็นเลข4ชุดเลยค่ะที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะคะชุดที่1คือ661ค่ะ6ตัวแรกคือบริโภคน้ำตาลนะคะไม่เกิน6ช้อนชาต่อวัน6ตัวที่2คือบริโภคไขมันไม่เกิน6ช้อนชาช้อนชานะคะไม่ใช่ช้อนโต๊ะอันสุดท้าย1ก็คือเกลือค่ะไม่เกิน1ช้อนชาลดหวานมันเค็มลดการเกิดโรคเรื้อรังนะคะดังนั้น661น้ำตาลไขมันเกลือเลขชุดตัวที่2นะคะคือ211ค่ะก็คือเพจโมเดลของเรานั่นเองสัดส่วนการทานอาหารนะคะผัก2ส่วนแป้ง1ส่วนโปรตีน1ส่วนนะคะต่อมื้อนะคะ แล้วก็ถ้าวันนี้เราอยากรู้ว่าระดับน้ำตาลนะคะในสิ่งที่เราทานเนี่ยมันน้ำตาลอยู่กี่ เขาเรียกว่าน้ำตาลกี่ช้อนเนาะก็คือให้เอาปริมาณกรัมค่ะสมมติว่าเอาข้างกล่องจะเขียนว่ากี่กรัมก็แล้วแต่เอา4ไปหารจะออกมาเป็นช้อนชาแปลว่าถ้าเกิดวันนี้มี20ก็เอา4ไปหารแปลว่านมกล่องนี้มีน้ำตาลอยู่ที่5ช้อนชาแล้วนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ วิ่งเดินออกกำลังกายนะคะตามที่เราชอบตามที่เราถนัดนะคะแต่ว่าควรจะทำต่อเนื่องอย่างน้อย30นาที5วันต่อสัปดาห์นะคะอันนี้สสส.ก็ยืนยันนะว่าแบบมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอันนี้เป็นเลข4ชุดนะคะที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนเอาไปใช้นะแล้วเราก็จะใช้ควบคู่กับการที่บริโภคผลิตภัณฑ์อยู่นะก็จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีโดยที่ไม่ต้องงอดวงเลยไม่ต้องรอแบบถูกรางวัลที่1เลยนะอันนี้คือถูกรางวัลที่1ของจริงวันนี้อยากให้ทุกคน all in กับทุกอย่างค่ะตั้งแต่การดูแลสุขภาพการทำงานแล้วก็การทำธุรกิจนะคะเย็นนี้นะคะอัปเดตกิจกรรมเจอกันอีกแล้วนะเจอทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคืนนี้ค่ะก็จะมีเวิร์กช็อปนะคะ Digital Marketing นะคะเรื่องการปรับหน้าโปรไฟล์ให้น่าสนใจแล้วก็น่าดึงดูดใจนะคะสำหรับใครที่เคยเข้าแล้วจะบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนเนื้อหาด้วยนะก็อยากเชิญชวนนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครยังไม่เข้าอยากลองให้เข้ามาดูด้วยกันหรือถ้าใครที่แบบมีประสบการณ์มาช่วยกันแชร์ได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะโอเคมีใครมีคำถามอยากจะถามเพิ่มเติมอีกไหมนะคะขอบคุณสำหรับคำถามจากทุกคนนะคะ กรณีเบาหวานแห้ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บนึงยังพอได้ กรณีเบาหวานแห้งปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างไรคะจริงๆแล้วเบาหวานแห้งเบาหวานเปียกเนี่ยคือมันเป็นคำนิยามที่ชาวบ้านเรียกกันนะคะแต่ว่าเบาหวานแห้งเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็น เป็นภาวะเบาหวานที่ระดับน้ำตาลยังไม่ได้สูงมาก แต่ว่าเบาหวานเปียกเนี่ย โดยส่วนใหญ่น้ำตาลจะค่อนข้างสูง แล้วเวลาเป็นแผลอะจะเป็นแบบแผลแล้วมันจะเยิ้มเยิ้มหายหายช้า ซึ่งโดยส่วนใหญ่น้ำตาลในเลือดก็จะค่อนข้างแบบสวิงนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปียกหรือแห้งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นศัพท์ที่คนทั่วๆไปบัญญัตินะไม่มันไม่ใช่ศัพท์ทางการแพทย์นะคะ แต่ว่าจะบอกว่าการปรับเปลี่ยนก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหมือนกันค่ะ แล้วก็เน้นการที่ลดน้ำหนักลงค่ะ เพราะว่าการลดน้ำหนักลงก็จะช่วยทำให้เกิดภาวะในการควบคุมเบาหวานได้ดีขึ้นนะคะ ขอให้อธิบายสไลด์ 5 พฤติกรรมของการเป็นเบาหวานอีกรอบได้ไหมคะ ไม่เข้าใจคำถามค่ะ 5 พฤติกรรมหมายถึงว่า อ๋อ
ที่ว่ามันมีห้าอย่างที่บอกว่านอนไม่พออะไรที่มันมีภาพประกอบด้วย
อ๋อโอเค
หมายถึงว่าที่ไปได้บอกเพื่อนให้ถูกเนี่ย ที่บอกว่าต้องไปบอกเพื่อนให้ถูกว่าเบาหวานสาเหตุของเบาหวาน
โอเค ได้ค่ะ น้องเจมส์อาจจะให้น้องเจมส์ไปฟังย้อนหลังอ่ะพี่เพราะพี่มีอัดคลิปไว้เดี๋ยวพี่ส่งให้ ก็คือ5ข้อนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
ก็คืออ่านตามนั้นได้เลยอ่ะแล้วก็เพราะเวลามันจะหมดแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราหลังไมค์มาคุยกันอีกทีนะคะ
อ๋อโอเค
โอเค ค่ะ
ได้ครับ
งั้นก็น่าจะจบแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เราไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ